สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา list พาทำข้อสอบ ใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ ขึ้นไหม โอเค สวัสดีค่ะ ทีนี้มาดูค่ะสำหรับข้อสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ย 40 ข้อแรกจะเป็นการจัดการชั้นเรียนนะคะ40 ข้อแรกจะเป็น 40 ข้อแรกจะเป็นการจัดการชั้นเรียนค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกอะไรเอ่ย พวกที่เป็น ไม่ใช่บวกกับจิตวิทยานะคะ จิตวิทยา แล้วก็มี ประมาณ10 ข้อเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็อันนี้เป็น50แล้ว อาจจะมีบวกลบ10ก็คือส่วนที่จำไม่ได้ อันนี้จะเป็นพวกการแก้ไขปัญหานักเรียนนะคะ ประมาณ60ทีนี้เหลือ40ข้อ40นี้ก็จะเป็นวิจัยนะคะวิจัย ประกัน หลักสูตร หลักสูตรแล้วก็อะไรอีก วิจัยประกันหลักสูตรมีอะไรอีกอะ อะไรอีกอ๋อการสอน วิจัยปีที่แล้วในช้อยจะมีไม่เยอะเนื่องจากว่าเขาไปออกข้อเขียนนะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ต่อไปประกันหลายข้อนะคะอันนี้หลายข้อนะคะหลายข้อ ในเทสบูปีเนี่ยประกันจะมีแค่ไม่กี่ข้อถูกไหมแต่ว่าเวลาออกจริงๆค่อนข้างที่จะหลายข้อเหมือนกันนะคะ ต่อไป หลักสูตรเนี่ยจะเน้นท้องถิ่น แทรกในสถานศึกษา ศาสตร์การสอนปีที่แล้วจะมีอะไรออกบ้างศาสตร์การสอนมี Active Learning มี Backward Design มีอะไรอีก เอา backward design แล้วก็อะไรอีก โปรเจกต์โครงงานมีโครงงานอันนึง อย่างละข้อ <laughs> อะไรอีกอะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ปีนี้นะคะ การสอบเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือ Active พวกศาสตร์การสอนเนี่ยเราจะไม่ค่อยออกเขาจะไม่ค่อยออกเรื่องการจัดการเรียน การสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญก็คือในห้องแต่ว่าให้คุณครูเน้นการสอนออนไลน์ การสอนออนไลน์ เอ้าแป๊บนึงนะ เอากดผิด มันย้อนหลังได้ไหม เดี๋ยวลบ เน้นการสอนออนไลน์ให้คุณครูไปจำ เขาเรียกว่าอะไรนะ แอปพลิเคชัน อะไรบ้างเช่นโวอะไรนะโวเซอร์อะไรอะที่เรียนไปอะ โวเซอร์อะ แล้วก็ มันออกในครูผู้ช่วยที่เอามา Mentimeter อะไรอัน Mentimeter ตอนแรกคิดว่าอะไรเครื่องมือวัดความเร็วลมหรือเปล่าวะเราสอนวิทย์ไงว่าเครื่องมือวัดความเร็วลมมาเกี่ยวอะไรใน choice เนี่ยแต่ว่า มันคือ แอปที่ใช้ในการนำเสนองานสามารถโต้ตอบได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก โปรแกรมออนไลน์ เขาออกถามว่าอันไหนใช้คนเยอะสุด choice ก็จะมีอะไร Zoom Meet Microsoft Teams ดอกจันไว้ Microsoft Teams เนี่ย Microsoft Teams เนี่ยคุณครูจำไว้เลยว่า ออกเยอะ <laughs> ตลกตัวเองมาก ทีนี้ อะไรอีกอะ มีอะไรอีกมี Microsoft Teams ใช่ไหม Line Meeting แล้วก็ที่เป็น Line Sheet อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ให้เน้นพวกนี้เนาะคิดว่าศาสตร์การสอนเนี่ย น่าจะออกพวกนี้เป็นส่วนใหญ่เลย แทบจะไม่ค่อยออกในห้องเรียนนะคะแต่ Active Learning ทุกสนามออก Backward Design ทุกสนามออกเอาไม่ใช่ทุกสนามออกไม่ค่อยออกTest อะไรนะมันจะมี Test Less Learn More อันนี้ทุกสนามออกแน่นอน Test Less Learn More เนี่ยออกบ่อยมากนะคะ ถามว่าการจัดการเรียนการสอนใดที่เหมาะสมที่จะใช้ในการสอนแบบ Test Less Learn More มากที่สุดเขาจะใช้คำว่ามากที่สุดก็คือให้ตอบเป็นโครงงานอันนี้ออกทั้งในอาชีวะ ออกทั้งในสพฐ.ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยข้อสอบครูผู้ช่วยเอ้ยข้อสอบใบประกอบมันไม่เหมือนกับสพฐ.นี่ไม่เหมือนกับครูผู้ช่วยนี่แต่เนื่องจากว่าแนวของปีที่แล้วอ่ะมันตอนเดือนกุมภาพันธ์64ซึ่งตอนนี้บริบทของการเรียนการจัดการศึกษามันจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น แอดก็เลยไปดูแนวการออกข้อสอบของครูผู้ช่วย ว่าตอนเนี้ย ด้านการศึกษาหรือว่าด้านผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นพวกอะไรเป็นส่วนใหญ่นะคะแอดก็เลยแนะนำให้คุณครูดูเกี่ยวกับพวก สื่อการสอนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยการสอนออนไลน์ไปเลยคิดว่าออกการสอนออนไลน์เยอะเพื่อที่จะมาทำคะแนนตรงส่วนศาสตร์การสอนตรงนี้เหมือนถ้าก่อนหน้านี้ที่สอนไปอ่ะจะสอนพวก stat สอนพวก อะไรนะ มันมีอะไร PBL พวกเนี้ยแต่ว่าไอ้นั้นคือของตอนในห้องเรียนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นสอนออนไลน์แล้วเพราะฉะนั้นให้เน้นที่เป็นสอนออนไลน์นะคะทีนี้มีอะไรอีกนอกจากนี้แล้ววิจัย ปีที่แล้วเขาออกไม่ได้ลึกเขาถามขั้นตอนการวิจัยอะไรพวกนี้ที่เน้นตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้คือส่วนเก็บคะแนนเลยนะคะส่วนเก็บคะแนนนั่นหมายความว่าตรงส่วนนี้คุณครูต้องเป๊ะแล้วก็เข้าไปทำให้ได้เลยเพราะว่าในส่วน40ข้อแรกอันนี้เราเป็นการวิเคราะห์ที่พอเป็นการวิเคราะห์เนี่ยเรา ยังไงเราจะต้องไปเลือกช้อยให้มันตรงตามที่ผู้ถามต้องการจะวัดเราคือเหมือนกับเราต้องเดาใจผู้ถามอะ เดาใจผู้ถามว่า เขาต้องการจะวัดอะไรเราแต่ละช้อยอะมันเหมือนกันเราสามารถตอบได้หมดเลยที่นี่เทคนิคในการทำตรงส่วนนี้คือหนึ่งต้อง ให้เป็นแง่บวกที่สุด แง่บวกที่สุดเลยนะคะแล้วก็พยายามดูในโจทย์ว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการวัดเรื่องอะไรอย่างเช่นเขาต้องการวัดเรื่องการแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน หรือต้องการจะวัดเรื่องของในฐานะที่เราเป็นบทบาทครูเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงในบทบาทที่เราเป็นครูที่ปรึกษาอะไรพวกนี้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนใหญ่อะเรื่องที่เขาให้มาจะเป็นเรื่องเด็กก่อกวนในชั้นเรียนซะส่วนใหญ่เยอะหลายข้อ กับพวก case study ก็มีบ้างคือเด็กมีปัญหา นะคะ ตรงส่วนนี้ คือแทบจะไม่ต้องอ่านไปเลย เพราะว่ามันไม่มีที่อ่านเลยอะค่ะ คือนักจิตวิทยาไม่มีใครออกสักคนหนึ่งออกแต่โคเบิร์กคนเดียว ซึ่งมันอยู่ในจิตวิทยาพัฒนาการ แน่นอนว่าครูผู้ช่วยจิตวิทยาพัฒนาการแทบจะไม่มีโคเบิร์กอยู่เลย ก็คือโคเบิร์กนี่แทบจะไม่โผล่เลยครูผู้ช่วยส่วนใหญ่เราจะเน้นแค่ ฟรอยด์กับเพียเจ มัสโลอะไรพวกนั้น แต่ว่าไม่โผล่ในใบประกอบเลย แต่ว่ากลับไปเอาโคเบิร์กซึ่งโคเบิร์กเราไม่ค่อยเน้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้คุณครู ใช้หลักจิตวิทยาหรือการเลือก choice ไปเลย ดูว่าเขาจะวัดอะไรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือหลักอะไรนะวัดผล ทีนี้วัดผลก็เช่นกันวัดผลก็จะบอกว่าไม่มีทฤษฎีเลย ทฤษฎีไม่มีอุตส่าห์อ่านไปซะอย่างดีเลย ทฤษฎีการวัดผล อะไรนะมันมีอะไรพวก วัดให้ตรงจุดประสงค์อะไรเพื่อตัดสินผลการเรียนอะไรไม่มีออกสักอันนึงเลยให้เราไปคำนวณให้ตารางมานั่งคำนวณอะไรก็ไม่รู้อยู่โอ้ยที่ดูคุณครูข้อสอบ3 ชั่วโมงอ่ะไปนั่งคำนวณต้องไปบวกเลขบวกเลขบวกเลขทุกข้อประมาณ5คนอ่ะพอไปบวกเลขเสร็จปุ๊บเอ้าต้องไปโจทย์โจทย์อีกหลายข้อมากเสียเวลาในการทำมากตรงส่วนนี้ทีนี้จะแนะนำวิธีการทำคือ1วางแผนเวลาดีๆค่ะวางแผนเวลาดีๆ ตอนแรกเข้าไปทำปุ๊บเปิดไปข้างหลังก่อนเลยเปิดไปดูปรนัยไออัตนัยก่อน เปิดไปดูอัตนัยก่อนแล้ว คำนวณคะแนน คำนวณคะแนนจะบอกประสบการณ์ว่าตัวเองเนี่ยคำนวณผิด คำนวณพลาดคือไปทำ choice ก่อนพอไปทำ choice ก่อนปุ๊บคิดดูว่ามัน100ข้อ100ข้อ100ข้อมัน มีข้อ choice อ่ะต้องได้80คะแนนใช่ไหม ทีนี้ ข้อละ 0.8 100 ข้อ แล้วก็ข้อเขียนอ่ะมัน40ข้อเขียนมัน40ทีนี้ข้อเขียนมันจะแบ่งเป็นข้อละ20 20แน่นอนว่าเห็นไหมข้อเขียนอ่ะคะแนนอ่ะเยอะมากแต่เขาผิดพลาดตรงที่เขาให้คะแนนในแต่ละข้อผิด ทำให้เราคำนวณคะแนนผิดคุณครูตรงนี้คือเสียหายมากเราพยายามบวกคะแนนแล้วว่ายังไงมันก็ไม่ถึง20คะแนนที่เขาวงเล็บมาให้ข้างหลังอ่ะอย่างเช่นการเขียนปัญหาเขาวงเล็บมาให้แค่2คะแนน การเขียนแบบแผนการวิจัยเขาวงเล็บมาให้แค่1คะแนนก็งงว่าเอ้าพยายามบวกเอาไม่เห็นจะได้40เลยตรงนี้เสียเวลาตรงนี้มากเพราะว่าทุกครั้งเวลาเราทำข้อสอบเราต้องประมาณอยู่แล้วข้อไหนได้คะแนนเยอะเราต้องทำข้อนั้นก่อนนี่คือปกติอยู่แล้วแต่เนี้ยมันไปพลาดตรงที่เขาเขียนคะแนนผิดเราก็พยายามบวกตอนแรก แอดคิดว่า20คะแนนหรอกข้อเขียนอะไปพลาดตรงนี้เลย พยายามจะเลือกข้อคะแนนเยอะแต่มันก็บวกคะแนนแล้วอะแสดงว่าตกข้อละ4คะแนนเลยนะคะ4คะแนนคุณครูคิดดูนะข้อเขียนข้อละ4คะแนนคุณครูจะต้องทำข้อช้อยกี่ข้ออะ4 ถึง 5ข้ออยู่กว่าจะได้ข้อเขียน1ข้อเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อเขียนคะแนนเยอะกว่าแต่ปีนี้คุณครูเนื่องจากปีนี้สอบ 30,000 คิดว่าข้อเขียนอะน่าจะไม่แน่ใจว่าจะออกหลายข้อไหมเพราะว่าทำให้ล่าช้าในการตรวจถูกไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการให้คะแนนข้อเขียนอะ ถ้าสมมติเอาแผนการสอนปีที่แล้วก็โดนโวยเพราะว่าเป็นออกแผนการสอนสบทคนที่สอบอาชีวคนที่เรียนอาชีวะหรือว่าประถมวัยหรือว่าประถมอะไรก็จะทำไม่ได้ การศึกษาพิเศษเขาก็จะไม่ได้เรียนไม่ได้รู้รหัสวิชาอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความไม่ยุติธรรมตรงส่วนนี้ปีที่แล้วก็โวยเยอะเพราะฉะนั้นปีนี้คิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนข้อเขียนหรือบางทีข้อเขียนอาจจะออกให้เปิดไปเปิดมากขึ้นนะคะ ทีนี้พูดข้อเขียนก่อนข้อเขียนอะ ให้ดูเสริมตรงส่วนอื่นเข้าไปด้วยเพราะว่าเผื่อปีนี้ไม่ออกตามเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าหลายคนเตรียมตัวอยู่แล้วถูกไหมเผื่อเขาหลบข้อสอบเก่าอีกนะคะ ต้องขอเล่าก่อนว่าข้อสอบครูผู้ช่วยอะหลบข้อสอบเก่ามากโดยเฉพาะวิชาเอกคือวิชาเอกนี่คือ ไม่มีเลยคุณครู100ข้อไม่มีข้อสอบเก่าปีที่แล้วแล้วออกยากมากวิชาวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้น ต้องเตรียมไปครอบคลุมหมดเลยอย่างเช่นวัดผลก็ต้องอ่านให้เข้าใจเลยวิจัยก็ต้องอ่านให้เข้าใจบางทีเขาอาจจะเอา case study มาออกก็ได้เพราะว่า case study อ่ะเขาสามารถให้เป็นเรื่องมาให้เราใช่ไหมคะพอให้เป็นเรื่องมาให้เราปุ๊บเขาสามารถที่จะให้เราถามคำถามไม่ใช่เขาสามารถให้เราเขาสามารถถามคำถามเราได้หลายอย่างเลยเหมือนกับวิจัยเลย case study ก็น่าจะออกนะคือน่าจะเอามาเป็นข้อเขียนได้ อีกอย่างใน case study เขียนพวกอะไรนะ จุดมุ่งหมายพวกอะไรลำบากเหมือนกันนะคะ case study เนี่ย แต่ว่าโอกาสเอามาออกมันก็ไม่เยอะมากเพราะว่ามันไม่เจาะจงเหมือนกันแต่ละคนก็สามารถเขียนได้แต่ละแบบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเตรียม case study ไปด้วยเตรียมการ อันนั้นอะ การประกันเนี่ยคิดว่าเขาคงไม่น่าจะให้เขียนซาแต่เตรียมพวก SWOT ไปก็ได้แต่ว่าหลายคนสอบปลายภาคการประกันให้เขียน SWOT อยู่แล้วถูกไหม ทำเล่มซาอะไรเงี้ยเตรียมดูผ่านไปบ้างก็ได้เผื่อจะได้เอามาเขียนได้เนาะ ทีนี้ให้อ่านในนั้นด้วยอ่ะในเพจสทศอ่ะมันจะมีแนวทางการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแนวทางการ ประเมินคุณภาพภายนอกในสถานการณ์โควิด -19 ของตอนเดือนธันวาคมนะคะแอดไม่กล้าเอามาแปะในกลุ่มกลัวติดลิขสิทธิ์คุณครูไปดูด้วยตรงนั้นออกครูผู้ช่วยหลายข้อมากคิดว่า คะแนนออกมาออกในใบประกอบเยอะแน่นอนเพราะว่าเขาต้องถามในสถานการณ์โควิด ในเรื่องการประกันคุณภาพเขาจะไม่ถามแค่ประกันภายในประกันภายนอกเขาจะถามนู่น เหมือนนี่คือเล่มตา นี่เล่มซานี้นะตั้งแต่สถานศึกษาทำยังไงกว่าจะได้เล่มนี้มาเอาเล่มนี้ส่งไปให้ใครเอาส่งไปสตสอีกสตสทำอะไรยังไงบ้างจนกว่าจะได้เป็นผลการประเมินคือเราต้องเข้าใจกระบวนการเล่มซาตั้งแต่โรงเรียนทำไปแล้วก็จนสตสประกาศผลประเมินกลับมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปอ่านในสไลด์หน้าเพจสตสเลยประมาณวันเดือนธันวาให้อ่านของขั้นพื้นฐานนะ ขั้นพื้นฐานนะ อาจจะดูปฐมวัยเสริมไปก็ได้นิดนึงแต่ว่าปีที่เราออกขั้นพื้นฐานเนาะ เพราะว่ามาตรฐานการศึกษามันไม่เหมือนกันทีนี้เล่มซาแปะไว้ให้แล้วไปดูตรงส่วนนั้นเก็บได้หลายคะแนนนะประกันเพราะว่าบทประกันถือว่าเป็นบทเก็บคะแนนเลยเพราะมันออก ตายตัวอยู่แล้วเราก็ไปดูเล่มซา วัดผลปีที่แล้วไม่ออกทฤษฎี ไปออกความเชื่อมั่นอะไรข้อนึงรู้สึกแล้วก็ให้คำนวณคะแนนเพราะฉะนั้นเตรียมเที่ยงตรงไปเลย เตรียมพวกความเที่ยงตรงไปเลยนะคะวิจัยมีการหาค่า IOC ด้วยปีนี้ก็เตรียม IOC ไปเลยบวกบวกกันแล้วก็หาร3จากนั้นดูว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 0.5 ถ้าเกิน 0.5 แสดงว่าใช้ได้นะคะสเต็ปแค่นี้ ทีนี้มาดูนะคะลงไปแล้ว100ข้อคุณครูทำหรือยังเอ่ย100ข้อให้คุณครูทำแค่2 HR เท่านั้นจับเวลาด้วยเน้นย้ำว่าให้จับเวลาด้วยเพราะเวลาข้อสอบจริงเราจะประมาณไม่ถูกเลยนะคะ เกิดปัญหาเวลาเยอะมากบางทีถ้าเวลาเยอะกว่านี้เราจะทำได้มากกว่านี้แต่ในห้องสอบจริง1ลนค่ะ2แบบไม่มีสมาธิแน่นอนเดี๋ยวนู่นนี่ คือแบบเจอข้อสอบแล้วเราแบบ เราทำไม่ได้ตรงนี้ลืมอ่านมาอะไรประมาณนี้มันจะมีความรู้สึกแบบลนมากแล้วทำให้เราเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นเตรียมไปให้ดีนะคะให้เวลาทำแค่ทำข้อเขาเรียกว่าอะไร ให้เวลาทำข้อเขียนแค่1 HR แต่ว่าให้แนะนำให้ครูทำข้อเขียนก่อน เพราะว่าข้อช้อยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เลือกข้อถูกได้ยากเหมือนกัน ถ้าข้อช้อยแนะนำให้ทำเศรษฐกิจพอเพียงก่อนนะคะอันนี้ต้องบอกกลยุทธ์ไว้ก่อนในการตุนคะแนนก่อนนะคะเพราะว่าตัวเองเคยพลาดมาแล้วตอนที่สอบ นะโอเค ทีนี้มาต่อที่ข้อสอบของเราวันนี้เขียนไม่สวยนะเพราะว่าใช้นี้เนื่องจากมันสะท้อนหน้าจอไม่ได้ แต่ว่าจะเน้นการบรรยายมากกว่าเขียนนะวันนี้ มันสะท้อนหน้าจอกับแท็บเล็ตไม่ได้สภาพก็อย่างที่เห็นนะคุณครู ฝนตกแล้ววันนี้ทีนี้มาดูค่ะ อันแรก เห็นโจทย์ยาวๆอย่าเพิ่งรีบอ่านเพราะว่าบางทีมันอาจจะใช้นิดเดียวเราไปดูข้อคำถามก่อน1โจทย์1ข้อเขาจะถามคำถามเราประมาณเท่าไหร่คะ7 ถึง 8มันจะมี สถานการณ์มันจะมีชนิดที่ว่าถามไอเนี้ย7 ถึง 8 กับสถานการณ์มาแค่สี่เหลี่ยมเดียวแต่ถามแค่หนึ่งข้อเพราะฉะนั้นให้เลือกอันที่ง่ายๆก่อนคือด้านหน้านะคะด้านหน้าแอดเดามั่วหมดเลย20ข้อเพราะว่าไม่ทัน บอกได้คำเดียวด้านหน้าง่ายกว่าไอ้พวกที่เป็นสถานการณ์ในห้องแค่ข้อเดียวที่ข้อที่ข้ออ่ะโอ้แอดเดามั่วหมดดิ่งมั่วหมดเพราะว่าอ่านข้อสอบไม่ทันที่จำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้อ่านโจทย์เลย ทำแต่ด้านหลังเปิดไปทำด้านหลังเพราะว่าตัวเองอ่านมาเยอะไออ่านมาแล้วโอ้ยฉันต้องทำด้านหลังก่อนเว้ยที่ไหนได้ข้างหน้าบางทีดูนิดเดียวก็ตอบได้แล้วแต่ว่ามันไม่ทันได้แต่ดูโจทย์แล้วก็เลือกข้อที่สวยๆแล้วก็วงกลมนะคะทีนี้มาดูค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าใช้เทคนิคใดบ้างข้อสอบจริงเขาไม่ถามว่าใช้เทคนิคใดบ้างแบบนี้แต่เขาให้เราวิเคราะห์เอง นะคะแต่ว่าอันนี้เอามาให้คุณครูพอเห็นภาพก่อนว่าเขาเก็บข้อมูลยังไงนะคะในข้อสอบจริงเขาให้เรา เลือกเองทีนี้ แล้วเราจะเลือกข้อไหนดีในการนี้ให้พยายามดูเครื่องมือที่จำเป็นมากที่สุดหรือใช้มากสุดจริงๆมันใช้ได้ทุกอันนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีบางช้อยที่ถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ยมันอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์อย่างเช่นบางอันไม่มีการสังเกตบางอันไม่มีการสัมภาษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเลือกอันที่คิดว่าจำเป็นถ้าสมมติคุณให้คุณครูนึกว่าตอนนี้คุณครูกำลังทำ case study อยู่แล้วถ้าคุณครูไม่ใช้เครื่องมือนี้มันจะได้ข้อมูลไม่สมบูรณ์ เนาะ ทีนี้แนะนำให้ส่วนที่ต้องมีอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นการสังเกตต้องมีเนาะเพราะเราต้องสังเกตพฤติกรรมเด็ก แล้วก็อะไรอีก ก็คือ สัมภาษณ์ควรมี เยี่ยมบ้านควรมี อันนี้ควรจะเยี่ยมบ้าน ทีนี้ต่อไปดูก่อนว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนไหม ก็คือต้องใช้สังคมมิติถ้าเด็กมีปัญหาในห้องเรียนอย่างเช่นไม่คุยกับเพื่อนเพื่อนไม่ชอบ ต้องดูก่อนว่ามีปัญหาในห้องไหมถ้ามีปัญหาในห้องใช้สังคมมิติค่ะ ต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นลักษณะให้ดูใน อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูดูเลยว่า ที่ชอบอันนู้นอันนี้แสดงว่าพวกนี้จะเป็นการสังเกตถูกไหมพอข้างล่างเสร็จปุ๊บมีอะไรอีก พอข้างล่างมันจะเป็นอะไร พอข้างล่างมันจะเป็น อันนี้ไง อันนี้มีบทบาทเป็นในอันนี้มันจะผู้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รับการปฏิเสธอะไรนะ เป็นผู้ถูกปฏิเสธอ่ะเป็นผู้ถูกปฏิเสธก็คือเพื่อนไม่ชอบอ่ะประมาณนั้นนะแต่มันจะได้จากสังคมมิติตรงนี้จะได้จากสังคมมิติ จะได้จากสังคมมิติเนาะ ทีนี้ต่อไปอะไรอีก ต่อไป อันนี้อะไรนี่ ไม่ได้รับการประเมินด้านบวกเลยด้านบวกด้านลบ จะเป็นแบบสอบถามใครเอ่ยอย่างเช่นใครเอ่ย ใจดีที่สุดใครเอ่ยปรึกษาได้มากสุดใครเอ่ยพูดเก่งสุดใครเอ่ยมีน้ำใจมากที่สุดตรงนี้จะเป็นแบบสอบถามใครเอ่ย แบบสอบถามใครเอ่ยต่อไป อันนี้ อยู่ในบ้านค่อนข้างแคบ ปกติถ้าการสัมภาษณ์เราจะไม่ได้รู้ถึงในบ้านอะไรยังไงถูกไหมถ้าเราโทรถามผู้ปกครองนั้นแต่ว่าอันนี้บ้านค่อนข้างแคบอะไรพวกนี้แสดงว่าต้องมีการเยี่ยมบ้านถูกไหมคะ ต้องมีการเยี่ยมบ้านเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยตอบอันไหนเอ่ย อันนี้ก็เลยตอบ อันนี้ก็เลยตอบ การสังเกตการสัมภาษณ์ สังคมมิติแบบสอบถามใครเอ่ยเนาะบันทึกประจำวันไม่มีไม่ได้อันนี้ทำอะไรบ้าง ประชุมรายกรณีอันนี้ไม่มีเนาะการประชุมรายกรณีจะใช้กรณีที่อาจจะเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าสถานะอะไรนะ เด็กอาจจะรุนแรงแก้ไขยากเราต้องเรียกทั้งผู้ปกครองทั้ง ในครูที่ปรึกษาครูแนะแนวหลายคนมาประชุมร่วมกันเนาะอาจจะกรณีเด็กที่ว่าถึงขั้นที่ว่าเราแก้ไขคนเดียวไม่ได้นะคะ ต่อไปสังคมมิติจะเป็นพวกความสัมพันธ์หรือว่าสัมพันธภาพนะคะครูสามารถดูจุดประสงค์ได้เลยลงไว้ให้ในสรุปแล้วแบบสอบถามเพื่อนในชั้นเรียนอันนี้อาจจะใช้เรียกว่าแบบสอบถามใครเอ่ยนะคะ ต่อไปพวก แบบประเมินตามสภาพจริงจะไม่ค่อยนิยมใช้ในการทำ case study เขาจะใช้ในการวัดผล ระเบียนสะสม ระเบียนสะสมอาจจะดูพวกรายได้อะไรพวกนี้อาจจะใช้กรณีที่เด็กไม่ทำงานหรือว่าเด็กมีปัญหาด้าน ทางบ้านอาจจะใช้ข้อมูลระเบียนสะสมเพราะว่าระเบียนสะสมจะบอกข้อมูลทางบ้านข้อมูลพวก รายได้พี่น้องต่างๆนะคะอัตชีวประวัติก็คือบอกชีวิตในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต อัตชีวประวัตินี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าจะได้ดูว่าเด็กมีปมในอดีตอะไรเด็กมี ในปัจจุบันเด็กเป็นยังไงบ้างแล้วก็เด็กคาดหวังอะไรในอนาคตบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้ เหมือนมันไม่มีการสังเกตเนาะการสังเกตนั้นบันทึกประจำวันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบข้อที่3ใกล้เคียงสุด ทีนี้ตอบข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปจากพฤติกรรมข้างต้นแสดงว่าวิชัยมีพฤติกรรมแบบใด ส่วนใหญ่ถ้าในชั้นเรียนอ่ะมันจะชอบมีพฤติกรรมก่อกวน กับพฤติกรรมก้าวร้าว หรือพวกสมาธิทรงสมาธิสั้นนะคะ สมาธิสั้น พวกนี้ พวกสมาธิสั้นอะไรพวกเนี้ย มันก็จะทำให้ก่อกวนในชั้นเรียนเหมือนกันเราก็ต้องมีวิธีการแก้ไขด้วย แต่ว่าข้อนี้จะออกแนวยังไง ไปเตะเพื่อนแรงๆใช่ไหมไม่คงไม่ใช่แค่ก่อกวนอย่างเดียวหรอกไปเที่ยวเตะพูดจาหยาบคายถ้าพูดจาหยาบคายนี้ เราก็พูดจากับครูพูดไม่ดีอ่ะแน่นอนต้องเป็นก้าวร้าวอยู่แล้วนะคะตอบก้าวร้าวตอบข้อที่5นั่นเอง ให้วิเคราะห์จาก ที่เขาให้มาเนาะ ต่อไป ข้อต่อไป ข้อที่3พฤติกรรมของเด็กชายวิชัยน่าจะมีจากสาเหตุต่อไปนี้ยกเว้นข้อใดนะคะ ทีนี้อันนี้ มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดแต่ว่าคิดว่าอันไหนยกเว้นเนาะ เราอาจจะคิดเกินไปก็ได้บางทีมันอาจจะไม่มีที่ข้อสอบแต่ว่าเราคิดเกินไปว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้แต่บางทีเราอาจจะไม่อาจจะเดาๆอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยใช้คำไม่สุภาพมันก็อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมถ้าพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ ทำให้เด็กทำตามอ่ะเด็กก็อาจจะเลียนแบบได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะเป็นไปได้ต่อไปจำนวนในชั้นเรียนมากเกินไปไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง ถูกต้องเพราะว่าบางทีถ้าเด็กเผลอพูดออกมาใช่ไหมไอเด็กนี้พูดออกมาปุ๊บแล้วเราเนี่ยเราไม่ทันเข้าไปห้าม หรือเรามัวแต่ดูเด็กอื่นอยู่ว่าเราอยู่ไกลๆอ่ะเราไม่ได้เห็นตอนที่เด็กทำพฤติกรรมไม่ดีแล้วเราก็ไปเตือนทันทีไม่ได้แบบเนี้ยก็จะส่งผลให้เด็กมันไม่รู้ว่าสิ่งที่มันทำอยู่อ่ะมันผิดหรือเปล่า บางครั้งถ้าเราเรียกไปเตือนทีหลังหรือว่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปเด็กมันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันทำอ่ะมันผิดหรือว่าไม่ถูกหรือไม่ดียังไง นะคะเพราะฉะนั้น การที่เด็กมีมากไปเราดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะมันก็จะส่งผลให้ เด็ก มีพฤติกรรมแบบนี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้เด็กมันไม่ได้แก้ไขไม่ได้ปรับปรุงนั่นเองหรือว่าเด็กมันไม่รู้ว่าผิดนะคะเพราะฉะนั้นข้อ2อาจจะเป็นไปได้ต่อไปข้อที่3มีเพื่อนสนิทมีบุคลิกภาพแบบเดียวกันอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันถ้าอยู่ใกล้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนสนิทเราต้องเจอบ่อยถูกไหมพอเราเจอบ่อยๆปุ๊บ เราก็มีสิทธิ์ที่จะซึมซับจากเพื่อนสนิทเองเนาะ ต่อไปมีสัมพันธภาพกับครูดี ในเมื่อมีสัมพันธภาพกับครูเอ้าเดี๋ยวนะเพื่อนในชั้นเรียนกับครูดีแต่ด้วยเป็นคนที่มีบุคลิกภาพไม่เหมาะสมเหมือนมันจะขัดแย้งกันถูกไหมคะถ้ามีสัมพันธภาพในชั้นเรียนกับครูดีเนี่ย มันจะมีอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนอะไม่เลือกเขาเพื่อนมีดูจากมีเพื่อนสนิทแค่2คน มีเพื่อนแค่2คนเองแล้วก็เพื่อนก็ไม่มีใครมองเขาในแง่ดีเลยก็อาจจะมองว่าเขาชอบ แกล้งเพื่อนก่อนแสดงว่าอาจจะไม่ได้มีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีค่ะ ส่วนการเป็นคนมีบุคลิกภาพที่ไม่เหมาะสมอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับตัวแปรในส่วนตัวตัวแปรบุคคลอยู่แล้วอ่ะ ก็คือในตัวเองนั้น เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เป็นสาเหตุนี่มันมีหลายอย่างทั้งตัวแปรก็คือต่อตัวเด็กเองกับต่อ พวก จากตัวเด็กเองจากเพื่อนจากครูจากบรรยากาศจากโรงเรียนจากครูที่สอนครูประจำชั้นอันนั้นก็คือตัวแปรภายนอกแต่นี่เป็นตัวแปรตัวเด็กเองเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพไม่เหมาะสมถูกต้องเขาควบคุมตัวเองไม่ได้แต่จากข้อมูลที่เขาให้มาแสดงว่าสัมพันธภาพไม่ดีนะคะก็เลยตอบข้อ4มีการเปลี่ยนครูประจำชั้นทุกปีทำให้ขาดการติดตามอย่างต่อเนื่องถูกต้องบางทีครูนี่ อาจจะดูแลเด็กชายวิชัยหรือว่าควบคุมได้นิดเดียว แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นครูอีกคนนึงและเด็กชายวิชัยเริ่มจะฟังครูนี้แล้วเอาต่อไปพอปีหน้าเปลี่ยนไปเด็ก ครูอื่นต่อเด็กชายวิชัยก็ต้องทำการทำความคุ้นเคยนู่นนี่นั่นกับครูนี่ลาว ก็เลยทำให้มันไม่ได้มีความต่อเนื่องนะคะก็เลยอาจจะส่งผลได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีพฤติกรรมถ้าเราแก้ให้เด็ดขาดตั้งแต่แรกๆมันอาจจะไม่ส่งผลในระยะยาวก็ได้นั่นเองนะคะเพราะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่4นั่นเองค่ะ